มีไผ่มีลูกปืนเนาะ ไผ่ลูกปืนมาตัว เอามีไปเก็บไว้ ต้องอยู่ที่โฮมออกไปกลางแดดเลย ถึงตากแดดวะเนี่ย
เดี๋ยวผมมาป้อเลยนะ
เฮียนเช็คยอดเรามีกี่คน กินน้ำต้องไง
สี่
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบเอ็ด
สองสามสี่ห้า
หกเจ็ดแปด
สิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบห้าครับ
ยี่สิบหกยี่สิบหก
ห้าสี่ได้หรอ
ลำเบียบ พัก ทำความเคารพ สวัสดิ์ป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพญาเม็งรายหมดเอาเอา ตามระเบียบพัก
หมดเอา ตรง เอาสบายพัก เราต้องอู้กัน เข้ามาสนามเนี่ยหรือว่าบ่อยู่ที่หรือว่าจะอยู่ที่ไหน ถ้าหมู่หลายอ่ะ เราต้องจักปืนมาเล่น เข้าใจอยู่ที่ผมนั้นอธิบายมาตลอด ตัวเขาหูมัน บ่มีนะมันปลอดภัย แต่คนอื่นเป็นระแวงนะเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก นะครับเอาไหมแก้ไขไหม นั่นไม่ต้องกลัวผมจะฝึกเนี่ยผมจะตรวจอาวุธอยู่แล้ว นะ ถ้าจะตรวจจะอย่าง ญาติบ้าน นะแต่ถ้าเป็นหมู่คณะหมู่หลายนะห้ามห้ามจกออกมา การยิงวันนี้ นะยิงห้าฐานห้า stage นะครับห้า stage มีอยู่ห้าท่า นะ stage แรก ระยะแรกนะครับเป็นการยิงจากระยะสาม แต่ไม่ใช่ครับว่าเมตรหรือหลาเพราะว่า ประมาณนะครับประมาณสามหลาสามเมตรนะครับพอใจตาม จากท่า low ready เดี๋ยวสาธิตดูนะถือผมได้ตัวตัว นะครับ ถืออยู่นอกซอง นะถือเฉียงประมาณสี่ห้าองศา หนึ่งนัดหนึ่งวินาที นะครับได้ได้ยินเสียงตีด เครื่องนี้แปดพันห้า แต่ข้างกองเขียนว่าห้าพันห้า โดนไปสามพัน ฝากเป็นซื้อเชื้อเร่งด่วนนะจำเป็น อันนี้เสียงเสียงนี้ มันมันจะมีที่ที่สองนะ มันเหมือนได้ไฟได้ไฟบนห้องว่ามันมีเวลาพาพาไทม์ ก็คือมีเวลาเริ่มแล้วก็เวลาจบก็คือเขากำหนดไปนะหนึ่งจุดห้าวิอย่างที่ผมว่ามันก็ติดแล้วก็ ติดที่สองแถมกำหนึ่ง นี่สำหรับได้ไฟแต่ถ้ายิงแต่ ติดเดียว อ่า ก็เหมือน